สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมกลับมาแล้วนะผมสำหรับชุดจันทราสีเลือดทุกคน เออ ใครยังไม่มีนะใครรอคอยอยู่เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าว่ามาแบบไหนไปกันเลย โอเคครับผมกลับมาในรูปแบบเดี๋ยวนี้มีแต่แบบนี้เนาะไอ้พวกแบบว่าสุ่มแบบเนี้ยสำหรับพี่แก้วพี่แก้วคิดว่ามันยากอะทุกคน อ่ะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันละละกันนะครับผมอะไรพูดอะไรเนี่ย ลิ้นพี่แก้วพันมากเลยอ่ะสีนี้นะครับผมพี่แก้วมีแล้วนะครับผมตัวนี้มีแล้วเนาะตัวนี้มีแล้วนะผมรอบนี้ถ้าไปถึงก็จะเอาชุดนี้ละกันเนาะแต่ถ้าไม่ถึงก็ มันคือหนึ่งร้อยสิบอะ เอออ่ะดูตรงแลกเปลี่ยนทุกคนนี่พี่แก้วต้องมีหนึ่งร้อยสิบแต่ถ้าไม่ถึงก็เอาเจ็ดสิบ <laughs> ดูตอนนั้นก่อน อ่ะพี่แก้วมีเพชรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ไดมอนด์นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าจะหมดเท่าไหร่ครั้งแรกเล่นฟรีนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าสุ่มครั้งแรกฟรีก็ลองสุ่มกันนะอย่างพี่แก้วอ่ะลองสุ่มก็ได้มา โอเค อ่ะ ใครดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แก้วด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะก็มีสองออกมาเยอะอยู่ โอเค สิบแปดแล้วนะโอเค มันมากสุดคือเท่าไหร่สามหรอ โอ้แค่สามเองเหรอน่าจะสักห้าสิบอะไรอย่างงี้ เท่าไหร่ละห้าสิบละ เฮ้ยไปชุดนั้นเลยสำหรับพี่แก้ว สำหรับพี่แก้วด้วยอย่างชอบ ทุกคนนะคะผมดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะผมใครที่รอคอยมันกลับมาแล้วนะผมหลายๆคนชอบเอาหัวไปใส่นะอย่างพี่แก้วนะผมบางทีก็เอาหัวใส่แต่หัวนะคะผม เก้าสี่ละเท่าไหร่ละ ขาดอีก อีกสักทีดิ ร้อยเจ็ดโอ้ขาดสามทีละหนึ่งไหม เฮ้ยแค่หนึ่งไม่ออกอ่ะเฮ้ยออกเว้ย ฮะเน่อันสุดท้าย ฮะเน่ได้เกินด้วย โอเคพี่แก้วได้มาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโทเค็นนะครับผมสิบเอ็ดอันเนาะก็ เหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดหก สองสองหก โอ้ถือว่าถูกกว่าไออัพปืนอีกทุกคน อันนี้นะครับผมพี่แก้วหมดไปที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า diamond นะครับผม สองห้าเก้าห้า เพชรนะครับผมได้ชุดนี้นะครับผมโอเค ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะ เออเก็บเป็นคอลเลกชันไปรอบละครั้งแล้วกันเนาะเออก็ใครนะคะผมไปสุ่มแล้วนะผมออกเท่าไหร่ยังไงกันบ้างนะผมแล้วก็ใครเอาสีไหนบ้างเนี่ยลองคอมเมนต์บอกพี่แก้วกันบ้างละกันนะอยากรู้เหมือนกันว่ารอบนี้พี่แก้วเกลือหรือไม่เกลือนะผมใครมีข้อมูลก็พิมพ์บอกกันบ้างละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยววันนี้พี่แก้วขอตัวกันนะครับผม บ๊ายบาย
Till I collapse. I've been moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You gon'